สปอย เดอะวอล์คกิ้งเดท ซีซั่น1 EP 1 ริกขับรถมาตามถนนเส้นหนึ่ง เขาจอดรถลงไปเดินสำรวจดูภายนอก ดูท่าว่าเขาจะต้องการเติมน้ำมันรถ เขาจึงนำแกลลอนออกมาจากรถด้วย เขาได้เจอกับซากรถมากมาย มีซากตุ๊กตาของเด็ก มีของใช้ของเด็ก ของใช้ของผู้ใหญ่หล่นอยู่เกลื่อนกลาด ริกมองไปที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเรียกเธอและบอกว่าไม่ต้องกลัวนะ แต่เมื่อเด็กผู้หญิงคนนั้นหันมา เขาก็รู้ได้ทันทีว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ริกไม่ลังเลที่จะยิงปืนใส่หัวเด็กผู้หญิงคนนั้นทันที สำหรับในส่วนตรงนี้ถ้าใครไม่เคยดูและไม่รู้ว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับซอมบี้ก็อาจจะสงสัยว่าริกยิงปืนใส่หัวเด็กคนนั้นทำไม ตัดภาพไปที่ตอนต้นเรื่อง ริกกับเชนนายตำรวจสองคนกำลังนั่งคุยเรื่องสัพเพเหระและเรื่องของครอบครัว บนรถพร้อมกับกินอาหารไปด้วย ต่างคนต่างก็บ่นถึงคนรักของตัวเอง ในตอนนี้เราจะรู้ได้ว่าริกกับลอรี่แฟนของเขามีปัญหากันอย่างหนัก ระหว่างที่ริกกับเชนกำลังคุยกันอยู่นั้น วิทยุตำรวจก็ได้ส่งมาว่ามีภารกิจใหม่ที่จะต้องไปทำ ระหว่างที่ริกปฏิบัติภารกิจไล่ล่ากลุ่มผู้ก่อการร้าย เขาก็ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เขาสลบไปนานมาก แต่ในที่สุดเขาก็ฟื้นขึ้นมา และพบว่านาฬิกาบนผนังหยุดเดิน ดอกไม้ก็เหี่ยวเฉาลงไปหมดแล้ว เขารู้ได้ทันทีว่าเขาอยู่ในโรงพยาบาล เขาร้องเรียกให้พยาบาลช่วยเขาด้วย แต่ก็พบว่าไม่มีใครมาช่วยเขาได้เลยสักคน เขารีบรับน้ำจากก๊อกน้ำมากิน เขาพบว่าที่นั่นเงียบมาก เหมือนโรงพยาบาลร้าง เอกสารหล่นเกลื่อนกระจัดกระจาย และเขาก็ได้เดินไปพบกับศพของมนุษย์ที่ถูกซอมบี้กัดกินจนหมด เขาเดินไปที่ห้องห้องหนึ่ง ห้องห้องนั้นเขียนว่าอย่าเปิด เขารู้สึกได้ถึงอันตราย เขาจึงรีบหนีออกมา ริกเดินมายังทางออกฉุกเฉินและใช้ไม้ขีดจุดไฟ แล้วเดินลงบันไดทีละก้าว ในที่สุดเขาก็พบกับทางออก เขาเห็นศพคลุมผ้าวางอยู่เรียงรายเต็มพื้นไปหมด เขาเจอกับเฮลิคอปเตอร์ไร้คนขับที่จอดอยู่ดูท่าจะพังไปแล้ว ริกเดินต่อแล้วก็ไปเจอรถจักรยานคันหนึ่ง เขาหยิบขึ้นมาจะปั่นออกไป แต่ก็เจอซอมบี้ไส้ขาด เขาตกใจมาก เขาปั่นจักรยานต่อมายังบ้านของเขา เรียกชื่อภรรยาของเขา ลอรี่ เรียกชื่อลูกชายของเขา คาร์ล แต่ไม่มีใครตอบกลับเขามาสักคน บ้านว่างเปล่า ริกเสียใจลงไปนอนกับพื้น เขาเดินออกมาจากบ้านมองไปทางขวา เห็นเหมือนคนกำลังเดินมาทางนี้ เขายกมือหวังจะทักทาย แต่นั่นจริงๆแล้วไม่ใช่คน เด็กชายคนหนึ่งได้เอาอุปกรณ์ทำสวนมาทุบที่หน้าของเขา เด็กคนนั้นเข้าใจว่าเขาเป็นซอมบี้ แต่ดีที่พ่อของเขาที่ชื่อว่ามอร์แกนเข้ามาห้ามไว้ก่อน มอร์แกนรีบถามริกว่าแผลที่เป็นอยู่โดนอะไรมา ริกได้แต่สงสัยว่ามอร์แกนจะถามทำไม เขาไม่ทันได้ตอบอะไร เขาก็สลบไปก่อน มอร์แกนได้พาริกเข้ามาพักฟื้นในบ้าน มอร์แกนได้ใช้บ้านของเพื่อนบ้านของริกในการหลบซอมบี้ ริกสงสัยว่าทำไมมอร์แกนถึงได้ยิงผู้ชายคนนั้น มอร์แกนจึงตอบไปว่าริกคงต้องใส่แว่นหน่อยแล้วล่ะเพราะนั่นมันเป็นผีดิบไม่ใช่คน เขายังบอกอีกว่าต้องเงียบที่สุดถึงซอมบี้จะไม่ได้ยินเสียง และไม่เข้ามาใกล้ ถ้าถูกกัดไข้จะขึ้นสูงมาก หลับไปแล้วสักพักจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา ริกแนะนำตัวว่าเขาเป็นผู้ช่วยนายอำเภอ มอร์แกนเล่าเรื่องภรรยาของเขาให้ริกฟัง ภรรยาของมอร์แกนติดเชื้อซอมบี้ เขาไม่สามารถช่วยเธอไว้ได้ ริกพามอร์แกนมาที่บ้านของเขา ริกบอกว่าเขาเชื่อว่าภรรยาของเขาและลูกชายของเขายังคงมีชีวิตอยู่ เพราะเสื้อผ้าในตู้หายไปไม่มาก และอัลบั้มภาพถ่ายและรูปถ่ายบนผนังก็หายไป ริกจึงเชื่อว่าภรรยาของเขาต้องเอาไปด้วยแน่ๆ มอร์แกนได้ยินอย่างนั้นก็หัวเราะเลย ภรรยาของเขามัวแต่เก็บรูปถ่ายอัลบั้มภาพถ่าย ในขณะที่เขาเก็บแต่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น มอร์แกนบอกว่าที่แอตแลนตาคนน่าจะอพยพกันไปที่นั่น เพราะมีอาหารและยารักษาโรค ริกพาสองพ่อลูกมาที่สถานี พวกเขาได้อาวุธไปมากมาย แต่ริกก็เตือนว่ามันหมดเร็วกว่าที่คิด ให้ใช้อย่างประหยัด มอร์แกนคิดจะอยู่ที่เดิมอีกสัก2-3วันเพื่อที่จะวางแผนและซ้อมปืนให้ลูกชาย ริกส่งวิทยุสื่อสารให้กับมอร์แกน เขาเตือนริกว่าระวังซอมบี้ให้ดีเวลามันหิวโหยมันมาเป็นฝูงน่ากลัวกว่าที่คุณคิดไว้ ริกได้แยกย้ายกับมอร์แกน เมื่อมอร์แกนกลับมาถึงที่บ้านเขาก็ตั้งใจที่จะจัดการเก็บภรรยาของเขา แต่เขาก็ทำไม่ลง ริกได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านของเขาที่ตอนนี้กลายเป็นผีดิบไปแล้ว เขาพูดว่าเสียใจที่คุณเป็นแบบนี้ จากนั้นริกก็ขับรถต่อไป เขาได้วอลไปตลอดทาง ทำให้ค่ายหลบภัยซอมบี้บนภูเขาได้ยินเสียงริก แต่เมื่อพวกเขาตอบกลับมาริกไม่ได้ยินเสียงพวกเขา ริกได้เดินทางมาที่บ้านหลังหนึ่งเพราะน้ำมันรถของเขาหมด เขาได้เจอกับม้าตัวหนึ่ง เขาจึงขโมยม้าของบ้านนี้มา เพราะเจ้าของบ้านได้ฆ่าตัวตายไปซะแล้ว จากนั้นริกก็มุ่งหน้าไปยังแอตแลนตา แต่เมื่อเขาได้มาถึงแอตแลนตาเขาก็ได้พบว่าเมืองทั้งเมืองถูกผีดิบยึดครองไปหมดแล้ว เขาถูกผีดิบไล่ต้อนจนจนมุม เขาตกจากหลังม้า ริกรีบคลานเข้าไปใต้รถถัง เขาจนมุมจริงๆจนเกือบจะฆ่าตัวตาย แต่เขาก็เห็นว่าข้างบนมีทางเปิดให้เขาเข้าไปได้ เขาจึงปีนขึ้นไปบนรถถัง มีซอมบี้อยู่ในรถถังตัวหนึ่ง เขาใช้ปืนยิง หลังจากนั้นเสียงปืนก็ก้องกังวานทำให้เขามึนหัวหนักมาก เขาจึงจำเป็นต้องเปิดด้านบนของรถถังเพื่อออกไปที่โล่งแจ้ง เมื่อเขาได้เห็นสภาพของด้านนอกเขาก็รู้ได้ว่ามันไม่มีทางหนีได้เลย แต่เขาก็เห็นปืนของเขาที่ทำตกไว้ หลังจากที่ริกมองไปรอบๆเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้ลงมาในรถถัง เขาเกือบจะหมดหวัง แต่ทันใดนั้น วิทยุสื่อสารก็ดังขึ้นว่า คนที่อยู่ข้างในสบายดีไหม จบแล้วค่ะ สปอยซีซั่น1 EP 1